สวัสดีค่ะ นี่คือการทำความสะอาดฟุตบาท จะทำการถากหญ้า เพราะว่าเวลาตอนเช้าแม่มารอใส่บาตรแม่จะได้เดินเล่น จะทำให้สะอาด ตอนเช้าตอนเย็นจะได้เดินเล่นนะคะ เดี๋ยวจะทำกับเซเว่น สวัสดี
สวัสดีครับ
ทีมงานทำความสะอาดที่ไหนนี่
แปด
ฟุตบาท หน้าบ้านทวด โอเค อ้าวเชิญ เอาไปทำปุ๋ย นู่นคนหนึ่ง เพราะว่าเราจะทำความสะอาดพื้นที่ ฟุตบาททางเดิน อันนี้เป็นถนนเส้นสุวรรณสอนสระแก้วมุ่งหน้าสู่อรัญญประเทศ ทางนู้นอรัญ ทางนี้มาจากสระแก้ว ปากซอยเทศบาลอะไรนะ เทศ ถนนเทศบาลซอยสามต้นกระบอก อันนี้ก็เรียกกลุ่มต้นกระบอก อ่า คนนี้มีอะไรครับ ชื่ออะไรครับผม ถ่ายวิดีโออยู่ครับ
ด้วยครับ
ชื่อเว้นเหรอครับ อ่า อ๋อ คนเมื่อเช้าที่ทำไข่อะไรนะ เคฟอะไร เคฟ เคฟไข่ไส้หมู สับ โอเค ทำความสะอาด เดี๋ยวทวดจะได้เดินออกกำลังกายเช้าเย็น ตอนเช้าใส่บาตร ตอนเช้าทวดใส่บาตร เดี๋ยวเราถาก ถากเก็บหญ้าให้หมดแล้วเราจะเอาน้ำฉีด โอเคครับ โกยเข้าเลยครับผม จอบหนักนะ เพราะว่ามันเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถังแตก อ่ะ ค่อยๆ เอาเท้าก็ได้ เอาเท้าเขี่ยเข้า ไปเอาคาดมาไป โอเค โอเค แล้วพบกันใหม่ เดี๋ยวทำความสะอาดก่อนนะ อันนี้น้องบิ๊กกับน้องตัง กับพี่เว้น เขาเป็นทีม โอเคครับ อันนี้คือการพักร้อน
ที่อยู่
หลังจากเก็บหญ้ากับ
เรา
ถากหญ้ายังไม่สำเร็จ กะว่าวันนี้จะทำให้เสร็จ เดี๋ยวดูก่อนว่าเสร็จหรือเปล่านะ โอเค
ไหนไม่ยม
เขย่ามายม อย่าไปเขย่าดิ จะกินก็กินเก็บเอา
ไม่ถึงอ่ะ
อ้าว นี่ไงลูกเล็กๆนี่ เออ ไปขึ้นไม่ได้นะ กิ่งกิ่งมันเปราะมากนะ
นั่นไง
ตกลงมามีปัญหาบูหูนำเด้อ ฮัลโหล นี่คือการพักยกของเด็กๆ ถากหญ้า ถากหญ้ากัน แล้วก็เหนื่อย
แบบนั้นแหละ
เหนื่อยแดดร้อน นี่คือการพักยก ฝาขวดน้ำใครปิดด้วยครับ ปิดด้วยครับเดี๋ยวมันหก มีใครมั่งนี่ เล่นเกม เล่นเกมนิดหน่อยสตางค์นำดีๆเล่นเกมนิดหน่อยแต่ว่าเวลาย่าขอโทรศัพท์กลับต้องคืน โอเคไหม
อ้าวมันเป็นสี่คน แบบนอนจะไม่มีมุมดำๆ
สวัสดี อันนี้คือการพักยกของเด็กๆน้องอะไรนี่ น้องตัง
ผมน้องตังครับ
นี่มีน้ำดื่ม ปกติตรงนี้ตอนเช้าจะวางขันข้าวที่ ทวดใส่บาตรแต่ตอนนี้เรามาวางน้ำดื่มกัน พักยกแดดร้อน อันนี้คือการถากหญ้า
ป้าสมอยู่ในครัว
ครับ ถากหญ้าฟุตบาท อันนี้รถที่มาจากสระแก้ว มุ่งหน้าสู่อารัญ อันนี้ถากไว้ ให้ ทวดเดินตอนเช้าออกกำลังกายรอพระใส่บาตร รอใส่บาตรพระ ดูว่าวันนี้จะทำเสร็จหรือเปล่า
เรียบร้อยแล้วกวาดเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคครับ
ได้เลย
โอเคครับไหนตังอ่ะตังล่ะ
ไปแล้ว
อ้าวถากหญ้าเสร็จแล้ว ถากหญ้าเสร็จแล้วไหนตังอ่ะ
ไหนแม่
นี่ถากหญ้าสะอาดแล้วเร็วๆ ไหนตังล่ะ ยังไม่ได้ทำเลย จะไปตลาดเหรอครับโอเค อ่าแค่นี้นะ ทำสะอาดแล้วมืดแล้วอ่าโอเค